สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Brothers Tale of Two Sons นะ ซึ่ง มาคนเดียวฮะวันนี้พี่ชายไม่อยู่แล้วนะ จาก part ที่แล้วพี่ชายของเราได้ตายจากเราไปด้วยการ เชื่อใจเจนั่นแล้วก็ตามเจนั่นไปนะฮะจนกระทั่งตัวเองตายนะฮะ ก็อย่าหลงเชื่อคนแค่ภายนอกนะฮะ ภายในอาจจะ อำมหิตมากมาย แบบอำมหิตแบบโอ้ โคตรโหดอะไรประมาณนี้ภายในอย่าดูคนแค่ภายนอกนะฮะ part ที่แล้วพี่ชายของเราก็ได้ตายจากเราไปก็เป็น เรื่องที่เศร้าสำหรับแซมนะฮะ แซมเขาก็ต้อง เข้มแข็งนะฮะ ต่อจากนี้เขาต้องเข้มแข็งก็ต้องใช้ชีวิต สู้เพื่อพี่นะฮะ อ๋อ ผมคิดถึงก้อนหินพวกนี้จังเลย ที่มี พื้นที่ปีนป่ายอยู่2พื้นที่เนี่ย ให้สำหรับพี่แล้วก็น้อง แต่ตอนนี้เหลือแค่น้อง ซึ่ง พี่นี่ก็แบบ หายไปแล้วอ่ะ คิดถึงพี่นะ เอาจริงๆ ผมคิดถึงตัวพี่มากเลย ตอนนี้มันไม่ชินแล้วอ่ะในการบังคับ จอยเดียวซึ่งผมต้องบังคับทั้งสองจอย น้องข้ามน้ำไม่ได้นะฮะตอนนี้ โอ้แม่มาแล้วแซม เฮ้ยลูก แซม ลูกแม่ ดูนั่นสิ โอ้แม่ ลูกแม่ ไปสิ พ่อรออยู่ แม่ครับเอ๊ะ เหมือนแม่มาปลุกขวัญปลุกกำลังใจ แล้วก็ปลุกความกล้าหาญให้กับแซมนะฮะ เราจะมาดูกันว่าแซมเขาจะว่ายน้ำตรงนี้ไปได้ไหม เอาไม่ได้เหรอ อ๋อต้องกด spacebar ของพี่นะถ้ากดของน้องเนี่ยไม่ได้ เนี่ยกด control ของน้องเนี่ย ไม่ได้ต้องกด spacebar ของพี่นะถึงจะว่ายน้ำได้เหมือนมีจิตวิญญาณของพี่มา สิงอยู่นะ แซมนายทำได้แซม พี่ชายของนายคงภูมิใจน่าดูนะแซม นายโตขึ้นแล้วนะ นายกล้าหาญขึ้นแล้วนะแซม เราดีใจแทนพี่นายด้วยนะ ไปไงล่ะเนี่ย โอ้ยไม่ได้วะ เดี๋ยวว่าต้องกด spacebar เฮ้ย เอ้ย อ้าว จริงๆด้วยฮะต้องกด spacebar เพราะว่า มีจิตวิญญาณของพี่มาสวม ตรงนี้ก็น่าจะกด spacebar เช่นกัน เฮ้ยไป โอ้โหสุดยอด แซม คุณลุงครับผมกลับมาแล้วฮะ เฮ้ยเจ้าหนู แซมอันนี้ครับผมเอามาให้แล้ว รีบรักษาเขาเถอะโอเค เอ้ยเพื่อน อ่ะ ดื่ม
Bueno.
โชคดีมากนะหนู ขอบคุณครับ ผมไม่มีแรงเหลือแล้ว แรงผมหมดแล้ว เช้าแล้ว โอเค ฮ่า คิดถึงพี่เนาะ แต่ก่อนเราเคย นั่งตกปลาด้วยกัน เคยนั่งเล่นด้วยกันเคยทำอะไรร่วมกัน แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้ว ส่วนตัวผมก็คิดถึงพี่มากเลยนะตอนนี้ ก็เขาอยู่กับเรามาก็ค่อนข้างที่จะนานนะ โอเค ทางนี้ถ้าจำไม่ผิดคือทางที่เราเข็นพ่อลงมาใช่ไหม น่าจะใช่นะ ทางนี้น่าจะเป็นทางที่เข็นพ่อลงมานั่นไงพ่ออยู่นั่น กำลังยืนไว้อะไรอยู่เลย พ่อครับ ผมมาแล้ว น่าเสียดายนะที่เขาจากเราไปนะพ่อ พ่อคิดถึงแม่ไหมอ่ะ คิดถึงสิ ผมภูมิใจที่เป็นลูกแม่กับลูกพ่อนะ แล้วก็ ภูมิใจที่เป็น น้องของพี่ด้วยนะ ศพแม่กับศพลูกศพพี่ชายนะ ไม่เป็นไรนะพ่อ ผมอยู่นี่แล้ว น้ำตาของลูกผู้ชายก็กั้นไว้ไม่อยู่นะฮะสำหรับคนที่รัก ที่จากไป และตอนนี้แซมก็เข้มแข็งขึ้นแล้ว และแซมก็ น่าจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อพี่ชายได้นะ ต้องขอบคุณเจ้านกนั่นด้วยนะฮะที่มาช่วยเราตอนจบ ตอน ที่เราอยู่ต้นไม้นั่นน่ะ ศพพี่ชายก็ ถูกฝังอยู่ที่นั่นนะฮะ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม งั้นไปสรุปก่อนเลยแล้วกันนะขอข้ามเลยแล้วเนาะ โอเค โอเคนะสำหรับคลิปนี้ เนื้อหาค่อนข้างดีนะฮะ เนื้อเรื่องค่อนข้างดีเต็ม10ผมให้9ครับผม เต็ม10ผมให้9เนื้อเรื่องดีมาก ความเสียสละของพี่ชายเนี่ย มัน ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะ พี่ชายเขาเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ แซมก็ดีมากที่ได้พี่ชายอย่างนี้เนาะ แล้วก็ เกมนี้สอนให้รู้อะไรหลายๆอย่างนะฮะ เช่นความเสียสละ ความอดทน ความ อะไรหลายอย่างอะตอนนี้ผมพูดไม่ออกมากเลย ถ้าใครที่มีครอบครัวที่แบบว่า ถ้าใครที่ มีครอบครัวที่แบบว่า เหลือกันอยู่แค่นี้ เหลือกันอยู่แค่พ่อ เหลือกันอยู่แค่แม่ เหลือกันอยู่แค่ตากับยาย ก็ จงเป็นแก้วตาดวงใจให้กับท่านนะ ช่วยอะไรท่านหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้มัน ตันมากเลยตอนเนี้ย คือเกมเนี้ยถ้าท่านผู้ชมอยาก ลิ้มรสแบบว่าความลุ้นความอะไรเนี่ยก็สามารถ ซื้อมาลองเล่นกันได้นะฮะ เนื้อหาเศร้ามากครับผมช่วงท้ายๆเนาะ ก็ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมชอบอยู่เกมหนึ่งนะซึ่งเนื้อเรื่องเขาดีมากเลย ตอนนี้แซมก็จากที่เป็นเด็ก ขี้ขลาดนะฮะ เป็นเด็กขี้ขลาดเถียงพี่อยู่บ่อยๆ ทำอะไรกับ ทำไม่ดีกับพี่อยู่บ่อยๆก็ตอนนี้ก็เข้มแข็งขึ้นมาแล้วนะครับผม ด้วยการตายของพี่ทำให้แซมได้เข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้าใคร มีพี่น้องที่แบบว่า ถกเถียงกัน หรืออะไร แบบเนี้ยก็ลองดูเกมนี้ดูฮะ ถ้าคุณเถียงกัน ถ้าสมมติว่าคุณเป็นน้องแล้วคุณไปเถียงพี่สมมติว่าวันหนึ่ง พี่ของคุณได้ตายจากไปเหมือนกับที่พี่ของแซมได้ตายจากไป คุณจะทำหน้ายังไงคุณจะเป็นยังไง คุณจะเหมือนแซมไหม คุณจะเข้มแข็งคุณจะลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อครอบครัวหรือเปล่า นะฮะ ก็ใครที่มีครอบครัวที่ เหลือกันน้อยแต่ว่าแบบ ต้องช่วยเหลือกันน่ะก็ขอให้ช่วยเหลือกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอารัดเอาเปรียบกัน โดยที่ให้คนนั้นทำแล้วตัวเองมานั่ง ไอ้นี่มานั่งเกาะเขา นะฮะ ใครที่มีพี่น้องแบบนี้นะผม ก็ เคลียร์กันดีๆนะฮะพยายามอย่าทะเลาะกันบ่อยนะอย่าเถียงกันบ่อย นะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สวัสดีครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.